ในป่าลึกทางภาคเหนือ มีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านยังขนลุกทุกครั้งที่พูดถึง เสือสมิง มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่คือเสือที่เคยเป็นคนมาก่อน บางตำนานว่าเป็นพรานที่ฆ่าสัตว์มากเกินไป วิญญาณเลยกลายเป็นเสือเพื่อชดใช้กรรม บางเรื่องเล่าเป็นคนเล่นของแรงทำไสยเวทจนกลายร่างเป็นเสือได้ตอนกลางคืน เสือสมิงมีดวงตาแดงก่ำ ลำตัวใหญ่กว่าปกติ เสียงคำรามดังก้อง และที่น่ากลัวคือ มันสามารถแปลงกายเป็นคนได้ ชาวบ้านบางคนเจอหญิงสาวหน้าตาดีมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือตอนดึก แต่พอเปิดประตูกลับเจอรอยเท้าเสืออยู่หน้าบ้าน ใครที่เข้าป่าจึงมักพกของขลังติดตัว เช่น มีดหมอหรือตะกรุด เพราะไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เดินสวนคุณในป่า เป็นคนหรือเสือสมิงกันแน่